ผมบอสนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการพอดแคสต์เรื่องเล่าจากห้องเอกสารสวีเดน วันนี้ผมอยากจะชวนคุยเรื่อง เอกสารจัดการทรัพย์สิน ที่หลายคนสับสนมาก โดยเฉพาะคู่รักไทยสวีเดน ที่มีทรัพย์สินอยู่2ประเทศ เวลาพูดถึงการจัดการทรัพย์สิน คนส่วนใหญ่มักนึกถึงพินัยกรรมเป็นอย่างแรก แต่จริงๆแล้ว อีกเครื่องมือที่สำคัญไม่แพ้กันคือ สัญญาการให้ สองอย่างนี้ฟังดูคล้ายกัน เพราะเหมือนเรากำลังยกทรัพย์ให้คนที่เรารัก แต่ในมุมกฎหมาย ความต่างกันมันอยู่ที่ช่วงเวลาและผลที่เกิดขึ้นครับ สัญญาการให้คือให้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แปลว่าคุณสามารถตัดสินใจโอน หรือให้ทรัพย์สินชิ้นหนึ่งกับใครสักคนได้ ตอนที่คุณยังมีชีวิตอยู่ เช่น สามีให้บ้านเป็นของขวัญกับภรรยา ซื้อคอนโดให้ลูก หรือให้ทรัพย์บางส่วนกับพ่อแม่ และในหลายกรณี สัญญาการให้ยังสามารถช่วยป้องกันทรัพย์ไม่ให้ถูกรวมเป็นสินสมรสได้ด้วย แต่พินัยกรรมเป้าหมายหลักคือ จัดการทรัพย์สินหลังจากเสียชีวิต คือทรัพย์ยังเป็นของคุณเหมือนเดิม แต่คุณสามารถกำหนดไว้ล่วงหน้าได้ว่า ใครควรจะได้ทรัพย์สินในสัดส่วนเท่าไหร่ พินัยกรรมจึงเป็นเครื่องมือวางแผนมรดก มากกว่าการให้ของขวัญในตอนยังมีชีวิตอยู่ ความแตกต่างทั้งสองแบบคือ สัญญาการให้ทำแล้วมีผลทันที เจ้าของทรัพย์สินจะเปลี่ยนเป็นชื่อของคนที่ได้รับทันที หรือเปลี่ยนตามเงื่อนไขที่ระบุ เช่น สามีโอนบ้านให้ภรรยา บ้านก็กลายเป็นของภรรยา และส่งผลต่อโครงสร้างทรัพย์สินของครอบครัวทันที นี่คือเหตุผลที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือจัดการทรัพย์ในวันนี้ และป้องกันความเสี่ยงบางอย่างได้ แต่พินัยกรรมไม่ได้ทำให้ทรัพย์เปลี่ยนมือในวันนี้ ทรัพย์ทั้งหมดจะยังเป็นของเจ้าของเหมือนเดิม และจะเริ่มมีผลก็ต่อเมื่อเจ้าของเสียชีวิตแล้วเท่านั้น ถึงตอนนั้นคู่สมรส ลูก ญาติ หรือคนรอบข้าง จึงจะเข้ามาเกี่ยวข้องตามที่ระบุไว้ในพินัยกรรม พินัยกรรมที่เขียนชัดเจนจะช่วยลดความขัดแย้งในอนาคตได้มากจริงๆ แต่อยากให้เข้าใจตรงกันว่า พินัยกรรมไม่ใช่เครื่องมือหลักสำหรับป้องกันทรัพย์สินในกรณีหย่าร้าง เพราะบทบาทของพินัยกรรมคือการจัดการมรดกหลังเสียชีวิตเป็นหลักครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับ สมมติมีสามีชาวสวีเดน มีภรรยาชาวไทย และมีลูกด้วยกัน เขาอยากให้ภรรยามั่นคง จึงเลือกทำสัญญาการให้ เพื่อโอนบ้านให้ภรรยาเป็นของขวัญ และระบุให้ชัดเจน ว่าบ้านหลังนี้เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของภรรยา ไม่ให้นำไปปนกับทรัพย์ที่จะต้องแบ่งในอนาคต ขณะเดียวกัน เขาก็ทำพินัยกรรมแยกต่างหาก เพื่อกำหนดว่าทรัพย์ที่เหลือ หลังจากที่เขาเสียชีวิต จะถูกแบ่งให้ใคร อย่างไร ในสัดส่วนเท่าไหร่ เช่น อาจกันส่วนหนึ่งให้ลูก หรือจัดสรรให้ภรรยาตามที่ตั้งใจ สองอย่างนี้ใช้แทนกันไม่ได้ แต่สามารถใช้ร่วมกันได้ และบางครั้งก็ควรใช้ร่วมกัน เพื่อให้ความตั้งใจในการให้ของคุณจะได้เกิดผล ทั้งในวันนี้และในอนาคตครับ ถ้าไม่อยากพลาดสาระกฎหมายและสิทธิคนไทยในสวีเดนควรรู้ กดติดตามเพจห้องเอกสารสวีเดนได้เลยครับ แล้วเรื่องกฎหมายในสวีเดนจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณอีกต่อไป
The Document Room, your legal partner.